อ่าฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเติมเกมอ่า Black Desert ของเกาหลีนะครับ เป็นการเติมแบบใช้บัตร ขั้นแรกเราซื้อบัตรมาเสร็จปุ๊บ ให้เรากดเข้า อ่า อันนี้ผมใช้เป็น Google Chrome นะครับ แล้วก็ Login ไอ ดี แล้วก็กดคลิกตรงนี้ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้านี้ สมมุติผมเติมแสนหนึ่งผมก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็นอันที่สาม next เสร็จมันจะให้เราโหลดปลั๊กอินครับ เราก็โหลดปลั๊กอินอะไรเสร็จให้เรียบร้อย ลงติดตั้งเสร็จ แล้วก็ออกครับ ออกให้หมดเลย ปิดให้หมดเลย แล้วเข้าใหม่ มันจะมาถึงหน้านี้ปุ๊บ ให้เรากดตรงนี้ครับ แล้วกด next ครับ กดเลือกเป็นใช้บัตรครับ สมมติอันนี้คือผมมั่วๆนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เลขบัตรมันจะต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ยาวจนมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือ สี่ ตัวสุดท้ายที่ได้จากหางเลขบัตรครับ จะมีทั้งหมดอย่างนี้เขาเวลาเราซื้อเขาก็จะให้มา เราก็ใส่ไป สี่ ตัวสุดท้าย แล้วเราก็กดเช็คครับ ถ้ามันถูกมันก็จะขึ้นว่าเรามียอดเท่านี้นะ หนึ่งแสน cash ให้เรากด next พอกด next เสร็จจะเป็นการยืนยัน confirm ครับ เราติ๊กถูก แล้วก็กด next เสร็จปุ๊บ มันจะกลับมาหน้าตรงนี้ครับ ให้เรากด confirm ตรงนี้อีกทีหนึ่งพอกด confirm เสร็จ เราปิดครับ ปิดครับ ออกให้หมด แล้วก็เข้าใหม่ครับ แล้วเราก็เช็คตรงนี้ครับว่า cash มันขึ้นหรือเปล่า ถ้าขึ้นก็แสดงว่าเติมเข้าเสร็จเรียบร้อยครบทุกขั้นตอนครับ โอเค ขอบคุณครับ